สำหรับวิธีการล้างเครื่องนะคะ ก็คือก่อนอื่นเลยเราก็จะถอดด้านหลังออกมานะคะ เป็นฝาป้องกันน้ำกระเซ็นนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำใส่แก้วไว้ แล้วก็กดทำงานเลย น้ำเขาจะไหลทิ้งนะคะ แนะนำทำในห้องน้ำในอ่างน้ำอย่างเงี้ยได้เลย น้ำที่ใช้นะคะจะเป็นน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเกลือนะคะ พอดูดหมดแล้วนะคะ ก็คือรอให้น้ำเขาหมด เราก็สามารถถอดด้านหน้าได้เลย ใช้วิธีสะบัดเอานะคะ ให้น้ำเนี่ยแห้งไว จนเสียงน้ำเนี่ยหายไป ตอนนี้เสียงน้ำหายไปแล้วเนาะ อุปกรณ์ของเขานะคะ ต้องถอดชิ้นนี้ออกมาด้วย นี่นะคะ สะอาดแล้ว น้ำมูกหายไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเช็ดทำความสะอาดได้เลย เท่านี้แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปใหม่นะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้เลย